วันนี้ได้เคี้ยวกระเบื้องอีกแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห อ๋อสับหัวปลีแบบนี้เลยนะครับ
น้ำแข็งใส่ลงไปเลยนะคะ แป้งจะกรอบนานมากค่ะ
อืม ของดีครับคุณผู้ชม อื้อหือ
อร่อยค่ะ
นี่เป็นสูตรกรอบนานเนาะแม่เนาะอืม
ค่ะ ถูกกรอบนานนะคะ นี่นะ เคี้ยวกระเบื้องไหมลูก
ฟันแทบหัก
เออ เบื้องให้เขา
นะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เจอกันตอนเช้านะครับคุณแม่
ค่ะ
อ่า วันนี้จะทำอะไรครับแม่
วันนี้จะทอดปี หัวปีกรอบๆให้ลูกกินนะคะ ตอนเช้า
อ๋อได้เลยครับผม
นี่นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาใส่อันนี้เกลือนะคะ อันนี้เกลือไว้ใส่ใส่น้ำเวลาเราสับ
เกลือนะครับ
หัวปีแช่นะคะ มันจะได้ไม่ดำนะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็ จะมีเกลือหนึ่งช้อนชานะคะ
ครับ
จะมีน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะผสมแป้งนะคะ อันนี้คือแป้งสาลีของเราวันหนึ่งถ้วยนะคะ ประมาณสองร้อยกรัมนะคะ นี้แล้วก็แป้งข้าวเจ้า
ครับ
แป้งข้าวเจ้าประมาณ ครึ่งถ้วยนะคะ เอาแป้งสาลีหนึ่งถ้วย แล้วก็เอาแป้งข้าวเจ้าครึ่งถ้วยพอนะคะ
อ๋อ
แล้วนี้น้ำเย็นสำหรับผสมแป้งของเรานะคะ เอาน้ำเย็นจัดเลยนะคะ ใส่น้ำแข็งจะได้กรอบนานนะคะ
อ๋อครับผมอ๋ออันนี้คือสูตรที่ว่า เราทอดเผือกทอดหัวไชเท้าแม่
จะ ใช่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 ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้มาใช้กับหัวปลีนะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะ
โอ้โห
ว่ามันจะกรอบนานแค่ไหนนะคะ
อ๋อแสดงว่าอันนี้เป็นสูตรกรอบนานนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เกลือก่อนนะคะ
อ๋อครับแม่โอ้
จะทำให้ลูกกินตอนเช้านี้นะคะ
วันนี้ได้เคี้ยวกระเบื้องอีกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โห
<laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสับ
อ๋อสับหัวปลีแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห
วันนั้นเราทำ ทอด ทอดมันปีนะคะ หัวปีแต่วันนี้เราจะมาทอด แป้งนะคะ
อ่า
กรอบๆนะคะ
ใช่ครับ ตอนนั้นทอดเผือกทอดหัวไชเท้าแม่
ใช่ใช่
ยอดดูหนึ่งแสนเลยนะแม่ตอนนั้นน่ะ
โอ้โห เยอะมาก
ใช่ครับอือหือ ต้องขอบคุณคุณผู้ชมเลยนะครับผม
ค่ะ <laughs> ที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ่านี่นะครับ
สำหรับคนแก่ๆอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ทำอะไร ทำกับข้าวให้ลูกกิน
<laughs> ด้วยความรักครับผม
นี่ค่ะ
อืมนี่ครับ เป็นแบบสับๆอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ หรือใครจะซอยก็ได้นะคะ เอาผ่าซีกแล้วก็ ซอยยาวๆเลยนะคะ อันนี้ยายชอบใช้สับเอานะคะ
อื้อหือ ครับ ทำได้หลายวิธีเนาะแม่เนาะ
ใช่
สับก็ได้ หรือจะใครจะซอยจะหั่น
หั่น ซอยก็ได้จ้ะ
ตามชอบเลยครับคุณผู้ชม
อันนี้แกนมันนะคะ เราก็ไม่เอาเพราะมันมีแกนนะคะ
อ๋อแกนไม่เอานะครับ อ่า นี่นะครับคุณผู้ชม
แล้วเราก็จะ
ในประมาณนี้นะครับ
เขาเกลือก่อนนะคะ มันจะได้ไม่ดำนี่นะคะ ถ้าเราไม่
อ๋อ
ถ้าเราไม่ใส่เกลือแล้วมันจะดำมากเลยค่ะ
แม่มีคุณผู้ชมบอกว่า เขาบอกว่าเขาใช้น้ำมะนาว
อืม น้ำมะนาวก็ได้ ได้หลายอย่าง
อ๋อ เขาใช้น้ำมะนาวมันก็ไม่ดำนะครับ
จ้ะ
คุณผู้ชมลองไปทำตามกันดูนะครับ
นี่นะคะ
มีคอมเมนต์บอกว่ามีน้ำมะนาวก็ไม่ดำ โอ้ ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่มาแบ่งปันความรู้กันนะครับ
นี่นะคะ
อ่า แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราแช่ไว้ก่อนนะคะ
นี่ครับ
อันนี้เราก็จะมาผสมแป้งของเรานะคะ นี่นะคะ
อ๋อ แป้งสาลีกับแป้งข้าวเจ้าใช่ไหมแม่
ค่ะ แป้งสาลีหนึ่งถ้วย แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้าก็ สักครึ่งถ้วยพอนะคะ ไม่ต้องให้มันเท่ากัน เดี๋ยวมันจะแข็งเกินนะคะ
นี่น้ำเย็นจัดเลยนะครับคุณผู้ชม
น้ำเย็น น้ำเย็นเลยนะคะ <laughs>
น้ำแข็งเลยนะครับ แนวแป้งเปียกนะครับ
แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราผสมแล้วมันจะได้ละลายนะคะ
อ๋อครับผมเกลือนะครับ
นั่นอันนี้น้ำตาลนะคะ อันนี้ส่วนผสมน้อยมากค่ะ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมารอดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าวันนี้จะได้เคี้ยวกระเบื้องเหมือนเดิมไหมครับเนี่ย ดังกุ๊บกับกุ๊บกับเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> นี่ครับคนไปอย่างนี้เลยนะครับ ผมผมชอบนะสูตรเนี้ยมันมันอยู่นาน
อืมมันกรอบนานใช่ไหม
ผมรู้สึกว่ากรอบนานมากเลยครับ
เดี๋ยว ยายเอาน้ำแข็งใส่ไปเยอะๆ
อืม กรอบนานแล้วน่าจะเป็นเพราะน้ำแข็งเนี่ยเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าเอาแป้งถ้าเกิดกรอบนานๆอ่ะ เราใช้น้ำเย็นใส่น้ำแข็งลอยไว้เลยค่ะ ให้มันเป็นน้ำแข็งก็ได้นะคะ เนี่ย น้ำแข็งใส่ลงไปเลยนะคะ แป้งจะกรอบนานมากค่ะ
อืม ให้น้ำแข็งมันลอยไปเลยนะครับ
ใช่ ใครมีเคล็ดลับอะไรก็บอกยายได้นะคะ <laughs> แต่สูตรนี้แม่ แม่ทำตั้งแต่อยู่ชลบุรีแล้วไง
อืม
นั่นแหละแม่ชอบทอดกินเรื่อย
ปกติแม่จะทอดใส่แป้งทอดกรอบนะครับ
<laughs>
แต่วันนี้ทอดสูตรนี้เลยครับ
ค่ะ
น่ากินมากครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวยายไปเอาน้ำมาเปลี่ยนน้ำหัวปลีหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกินค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวยายจะบีบ
ต้องล้างเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่ เพราะว่ามันมีแต่น้ำเกลือ
มันจะเค็มเกินนะครับคุณผู้ชม
อืม เดี๋ยวยายทำใหม่ ยายก็จะลองใส่น้ำมะนาวบ้างนะคะ
เนาะน่าลองนะครับ
เพราะยายยายก็ไม่เคยสักที ยายก็เอาแต่วิธีเนี้ย
มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ
ค่ะ
เราเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันนะครับคุณผู้ชม
<laughs>
แบ่งปันสูตรกันนะครับ
เรื่องอาหาร สูตรไม่มีหมดนะคะ แล้วยายก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ
อืม นี่ครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวยายก็จะคลุกเลยค่ะ
อื้อหือ
นี่นะคะ
นี่ครับ
หัวเดียวก็เยอะมากเลยค่ะ
หัวเดียวเยอะมากเลยครับ เยอะจริงๆ อื้อหือ นี่ครับ คลุกไปเลยนะครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ
ว้าว
ไม่ใส่พริกนะคะ เพราะหลานน้อยชอบกินค่ะ เดี๋ยวก็กรอบกรอบกรอบๆนะคะ
อืม เดี๋ยวทอดเสร็จเดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวดูนะ
<laughs> วันนี้ก็ไปโรงเรียนนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ
อืม ประมาณนี้ครับผม
ไปเราไปติดเตากันก่อนค่ะ
มาครับติดเตาครับคุณผู้ชม รอกระทะร้อนหน่อยแล้วค่อยใส่น้ำมันใช่ไหมแม่
ใช่ใช่
นี่ครับคุณผู้ชมสีสันหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ
เลยค่ะ เราใส่น้ำมันแล้วนะคะ
น้ำมันลงไปแล้วครับ
ใช้น้ำมันเยอะหน่อยค่ะนะคะวันนี้
เป็นน้ำมันปาล์มนะครับคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ
น้ำมันสำหรับทอดนะคะ
น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ
อืม เยอะหน่อยค่ะ
นี่ โอเคครับ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ น้ำมันร้อนเดี๋ยวก่อนนะคะ
นี่ครับ ร้อนแล้วนะครับตอนนี้ ร้อนมาหน่อยๆนะครับ
นี่นะคะ
อ๋อ ใส่แบบนี้เลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ครับ แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม อื้อหือ นี่ครับ เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวตรงไปๆอะไรมันพวกนี้มันจะกรอบนะแม่เนาะ
ใช่ใช่
ฮ่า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  ของดีครับคุณผู้ชม อื้อหือ ผมไม่เคยกินนะสูตรทอดหัวปลีอย่างเงี้ย เคยกินแต่แบบแนวแป้งทอดกรอบนะครับ
ทอดธรรมดาใช่ใช่
โอ้โห อื้อหือ อืม อ่ะอันนี้ชุดแรกนะครับ
ชุดแรกค่ะ
ครับ นี่ครับอืม อื้อหือ เราจะทอดให้มันพอเหลืองๆหรือว่าเอาส้มๆหน่อยๆเลยแม่
ค่ะ อ่าเอาส้มๆหน่อยๆก็ได้ลูกมันจะได้กรอบ
อ๋อครับผม อื้อหือนี่ครับ
เอาไฟอ่อนๆนิดนะคะ ไฟปานกลาง
นี่ครับคุณผู้ชม
ถ้าไฟแรงไปมันจะไหม้ไปนะคะเอาไฟอ่อนๆนิดนึง
อ๋อไฟอ่อนๆนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ไฟกลางค่อนอ่อนเนาะ
ค่ะใช่
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ นี่ครับ
สีเริ่มสวยแล้วนะคะ
นี่เราก็ ทอดมาสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ สีเริ่มสวยแล้วครับคุณผู้ชมนี่ครับ อืม เอา ส้มกว่านี้อีกหน่อยนะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ทอดพวกนี้มันถ้าเรากะดีๆมันจะไม่ขมหรอกเนาะ
ใจไม่ขมไม่ขม
ต้องกะดีๆนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวดูตามรูปเลยนะครับว่า สีสันมันจะออกมาประมาณไหนนะครับ เลยครับ
เดี๋ยวยายก็จะพอแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะขมเกินประมาณนี้นะคะ
อ๋อครับผม
แล้วเราก็เบาแก๊สไปสุดเลยนะคะเพื่อกระทะต่อไปเวลาเราใส่มันได้ไม่ไหม้นะคะ
อ๋อครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันมันร้อนเกินแล้วมันจะไหม้ค่ะ นี่นะคะสีสันของเรา
นี่ครับ เอาประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม
นี่นะคะ
นี่ครับ เท่านี้ก็ได้หนึ่งชุดแล้วครับผมนี่ครับอืมสีสันประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
สัมผัสได้ถึงความกรอบ
เดี๋ยวลูกก็จะกินกรวบๆเลยค่ะ นี้
นี่ครับชุดสองลงมาแล้วครับคุณผู้ชม อืม
ยายไม่อยากเอาแผ่นหนาเดี๋ยวมันจะไม่กรอบนะคะข้างในมันจะไม่กรอบ
อ๋อ
แล้วแต่คนชอบนะคะบางคนก็ชอบข้างในนิ่มๆนะคะ
ตามชอบได้เลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ เวลาหักมาแล้วข้างในนิ่มๆ
โอ้ย หิวข้าว
นี่นะคะ
นี่ครับชุดสองนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
มาเดี๋ยวชุดสองมารอดูตอนเสร็จเลยนะครับผม
ค่ะ
ครับลูก
ไปเร็วชุดแรกยายจะลงแล้วนู่น
ครับ <laughs> วันนี้พัตเตอร์มาอยู่ด้วยแล้วครับ
นี่นะคะ
นี่ครับชุดแรกนะครับ
นี่ค่ะ
น
ชุดแรกลี่งแล้วนะคะ
นะครับ ว้าวสีสันก็ประมาณนี้นะครับ พัตเตอร์กินข้าวเลย กรอบๆนะครับ
ไปกินเลยนู่นนู่นนู่นเลยลูกกรอบกรอบที่ยายไทย ใส่ไว้ให้นะลูก
อืม กรอบไหม
ต่อไหม
เอาไหม เอาอีกไหม
ไปครับ
ฮ่าฮ่า พัตเตอร์กินแล้วชอบนะครับ วันนี้แม่กุ้งอยู่ด้วยนะครับ อืม
ได้ละ
ฮ่า กรอบครับกรอบ
ชุดที่สองค่ะ
ชุดสองเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ ว้าว สีสันเหมือนกันเลยแม่เหมือนกันเดะ
โอ้ เหมือนไหม
<laughs> สองรอบเหมือนกันเดะ โอเคครับเดี๋ยวให้
มันกรอบนะเนี่ย
ทอดต่อเลยนะครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะชุดที่สามลงแล้วนะคะ ทอดอันนี้จะต้องใจเย็นนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ
ต้องใจเย็นๆไว้เนาะ
เมื่อก่อนนี้ยายชอบไฟแรงมากเลยค่ะ
ไม่
สรุปแล้วมันไหม้นะคะมันไม่กรอบนะคะ มันขมเลยค่ะ
นี่ครับ ครับคุณผู้ชม นี่ชุดสุดท้ายแล้วมั้งแม่เนาะ
ค่ะชุดสุดท้ายแล้วค่ะ
เกียร์ใส่เอาเลยครับ
ท้ายเดี๋ยวยายจะเคลียร์หน่อยนะคะ
เอาเลยนะครับ
นี่ค่ะ
อ๋อเทใส่เลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ จะได้แป้งนะคะ
จะได้แป้ง
<laughs> มันจะกรอบกรอบตรงนี้แหละค่ะนี่นะคะ
นี่ครับ อ๋อ นี่ยายอยู่กับพัตเตอร์นะครับ กินข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่ตรงโน้นนะครับ
ว้ายไม่ไปแล้วครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณผู้ชมกันลูก
ครับคุณผู้ชม
พนมมือสวยๆด้วยลูก
ครับคุณผู้ชม
นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จทีเดียวเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคเนาะคุณยาย
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าชอบชอบยายที่
ร้อนลูกมันร้อน
เปิดเปิดหน้าผากอย่างนี้นะ
<laughs> แล้วผากยายเรียกทรัพย์ค่ะ <laughs> ท่านผู้ชมบอก <laughs> เวลาทำกับข้าวให้ยายเปิดหน้าผากหน่อยนะคะ
กินดีๆครับ
วันนี้ยายเปิดเต็มที่เลยค่ะ
อ่ะกินดีๆลูกอ่ะถือถือกินเอง
ไหนพัตเตอร์ลองชิมซิอร่อยไหม
อร่อยไหม
<laughs> วันนี้เดี๋ยว จะส่ง พัตเตอร์ไปโรงเรียนกับแม่กุ้งนะครับวันนี้
นี่นะคะ ยายจะลงรอบสองแล้วนะคะ นี่ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชม เยอะดีครับ ฮะทำไมลูกฮะทำไม
เมื่อคืนนอนแล้วเห็นออกมาข้างนอกอย่าง
ทำไม
อาต้า
เงี้ย
ครับ
อย่างปิดประตูปุ๊บปั๊บ
นี่ครับชุดสาม
ชุดสามกำลังจะได้ที่แล้วนะคะนี่นะคะ
มันจะได้ที่แล้วครับผู้ชม
ยายจะพอแล้วนะคะ
อ่าพอแล้วนะครับ
สีสวยแล้วค่ะ
ปิดแก๊สแล้วครับ
ชุดสุดท้ายจะแผ่นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะเอาให้หมดทีเดียวเลยค่ะ นี่นะคะ
จะเยอะอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ
นี่ค่ะ
ว้าว
นี่นะคะ นี่ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมสุดยอดครับผม
นี่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ หัวปลีทอดสูตรแม่นะครับพร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาชิมกันเลยนะคะ
มาครับชิมกันเลยครับผม
นี่ค่ะ นี่นะคะกรอบมากเลยนะคะนี่ค่ะ นี่โอ
อ๋อ้นี่ครับ
ว่าง
อืม
อืมอร่อยมากค่ะ
เป็นไงบ้าง อ๋อ
อร่อยมากค่ะ
ไม่ชำนาญไหม
อร่อยค่ะ กรอบ กรอบมากเลยแล้วก็
น้ำ
ข้างในมันก็จะนิ่มนิดๆนะคะ
สาว
อร่อยมากค่ะ
อืมนี่นะครับคุณผู้ชม
แต่มันอยู่ไหนอ่ะ
แล้วก็
นี่
จิ้มกับน้ำจิ้มหวานนะคะ โอ้เข้ากันมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ
นี่เป็นสูตรกรอบนานเนาะแม่เนาะอืม
ค่ะ ถูกกรอบนานนะคะ
นี่ครับ
อืมอร่อยมากเลยค่ะ มาค่ะ มาชิมกันเลยนะคะ
นี่ครับ มาชิมกันเลยครับคุณผู้ชม
กินเลย ชิมเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับชิมเลยครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ กรอบๆนะคะ
นี่ครับ ลองชิมเปล่าๆก่อนนะครับ
อืม เคี้ยวกระเบื้องไหมลูก
ฟันแทบหัก
เอา เยอะนะคะ เยอะลูกเยอะ
อืม
อืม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 
อื้อหือกรอบจริงครับ
เก่ง
อร่อยมากค่ะ
อืมอืม
อื้อหือ อื้อหือ
ถ้าใครชอบนะคะทานเล่นก็ได้นะคะทานกับข้าวก็ได้ค่ะ กรอบ
จิ้มน้ำจิ้มนะครับ
หัวใจยิน
อืม
ข้างในมันจะนิ่มๆหน่อยๆเนาะ
หัวใจใครกับพ่อกับยาย
เข้ากัน
ค่ะ
กัน
แต่กรอบมากครับ อื้อหือ
ลูกชอบมากลูกบอกขอสูตร กรอบนานๆนะคะวันนี้ยายเลยจัดให้เลยค่ะเนี่ยนะ
อื้อหือ
กรอบ <laughs> กรอบมากค่ะ
ให้ มองข้างหน่อย
แนะนำเลยครับคุณผู้ชมสูตรนี้ครับอร่อยจริงครับแล้วก็ มันกรอบมากเลยครับ
เออ
อื้อหือ อืมกรอบ
เล่นของของชี
กรอบมากค่ะ
ติ๊บ เล่นของป๊าป๊า
อืม
<laughs>
อืม มาตรงนี้เลยโลกมา
ป๊าป๊าชอบ
มันจะอะไร
มานี่เร็วนะ
ข้าจะมาจะอะไร
มาครับพ่อ นี่พ่อจะจิ้มน้ำจิ้ม อืม อืมกรอบจริงนะอืม
อืมกรอบ กรอบมันแข็งยายเคี้ยวไม่ไหวแล้วค่ะ นี่ลูกอ่ะนี่กรอบกรอบ
อืม อืม
สำหรับคนฟันดีนะคะกรอบมากค่ะอร่อย
เด็ดครับ อืม
อร่อยมาก
อร่อยแล้วก็กรอบกรอบนานอันนี้เป็นสูตรกรอบนาน
ใช่กรอบนานนะคะ
เนาะ ลองไปทำตามกันดูได้นะครับสูตรของแม่นะครับง่ายๆแล้วก็
ใต้ลงฝั่งนี้
อร่อย
ใช่ใช่
ค่ะ
อร่อยจิ้มน้ำจิ้มไปด้วยนี่เหมาะเลยครับน้ำจิ้มก็แล้วแต่ชอบนะครับคุณผู้ชมอืมเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวเราไปกินกับคนในบ้านนะครับก็เลยไม่ได้มากินจริงจังตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ <laughs> อืม
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะวันนี้หัวปลีทอดกรอบนะคะแสนอร่อยค่
อื
ครับสวัสดีคร
ะ
ม
สวัสดีค่ะ
ับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวบายบายท่านผู้ชมบายบายท่านผู้ชม
ครับ อืม
จือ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 
พัตเตอร์ไปโรงเรียนแล้วนะครับ